ลองอีกหน่อยหนึ่งก็ดู เป็นไง อืม อืม
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับ มาลูกกบ Channel ครับ มาโคกหนองนาโมเดลครับพี่น้อง เลยมาเบิ่งจะข้าวกัน ตัดหญ้าให้งัวแล้วว่างหันครับหมวกกับหมวกห้างห่างครับ น้ำเต็มหมดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ครับบรรยากาศดีครับ มีหอดกบหน่อยด้วยครับพี่น้อง เป็นกบธรรมชาติครับ ใส่ละไปใส่ละตัวหนึ่งเมื่อหัน ครับเป็นระบบน้ำล้นครับพี่น้องฟังทางพุ่น เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง เต็มตั้งแต่อาทิตย์ว่างหันแล้วล่ะครับ นี่นี่นี่โอ้ยโดดลงไปแล้ว บ่ทันแล้วนั่นสองตัวแล้วครับ ดินก็ทรุดลงหลายเติบอยู่ครับ โอ้กบน้อยหลายครับพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะนี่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  พุ่นนะ ปลาสลิดผมก็คือสิไปน้ำน้ำมาแล้วเนาะ <laughs> คล้ายๆครับมันเป็นฟอง ปลาสลิดก่อวอดบ่ครับ มันสิแม่นอยู่ นะครับดินมันทรุดโตลง เป็นตายั่งบ่นี่กกกล้วยกกนี่ เป็นตาลงไปในสาบ่ พังหมดแล้วครับ เออ ทางผีกระน้ำเต็มหมดแล้วครับ น้ำไหลทางฟังทางผลแล้ว เต็มมอล่อแล้วครับ น้ำไหลทางอยู่เลยครับพี่น้อง ทางนี้ก็ไหล ทางนี้ก็ไหลนี่ เลิกคัก เต็มล้นเลยครับ จนล้นนี่ครับ อืมบ่มีกบใหญ่วะ อืมมีหอดกบหน่อยครับพี่น้อง กบตามธรรมชาติครับ มันมาอยู่จั่งซี้ ไปผมพายางไปทางพี่ เดี๋ยวเฮายางไปเบิ่ง อู้บักแตงโมหน่วยนี่สุกบ่ เดี๋ยวยางไปเบิ่ง เบิ่งตรงครับ ตรงป่า น้ำบ่ไหลดอกครับ หาปลามันเบิน มื้อนี้มันลม ลมแรงจักหน่อยอยู่ เที่ยตาย ครับน้ำเต็มแล้ว น้อยหนึ่ง โอ้เต็มครับ น้อยนี่ก็มือแห้งครับพี่น้องน้อยนี่ บ่ได้เอาถุงมาใส่ นี่ครับ น้ำบ่บ่ให้น้ำเข้าสาแล้วครับ สามันเต็มแล้ว ก็เลยเอาท่อสั้นขึ้น โอ้ทางนี้ก็เริ่มพังแล้วนี่ พังหลายหม่องอยู่ครับ ทั่วดินเนาะ ผู้ใดมาลกทั่วดิน โอ้ โหเสียงกบเต้นลงไปว่าหัน เออ เดี๋ยวเราไปยามตรงปลาครับ สิมีพ่อโตบ่ วางไว้ก่อน มีบ่ แห้งบ่นี่ มันน่าจะมีครับ พุ่นน่ะน้ำ โอ้แปลนเออเติดเลย นี่หม่องนี้มันก็ดินสุดลงไปครับ เลยข้างบักทั่ว นี่ครับมันดินสุด บักทั่วก็ได้กินหลายเติบแล้ว อาทิตย์ก่อนเอาปลามาปล่อยแล้วครับ บ่แม่นอาทิตย์ก่อนดอกอาทิตย์ว่างหัน ปลานิลปลาอีสบ ปลาทับทิม ปลาในจั่งซี้ หลายอยู่ครับ โอ้หน่วยนี่เหลืองเหรอ แตงไทยเหลืองเหรอ แต่ว่าเต็ม อู้ พู้นน่ะ กบนาครับ เต็มลงไปว่าหัน เขียวๆมีแต่หญ้าเด้พี่น้อง น้ำมันมาช้าโพดปีนี้ ข้าวก็เลยตาย มันเหลือแต่หญ้า โอ้โหเบิ่งพี่น้อง บักอื้อหน่วยบักใหญ่ มันจะมีปลาปืนบ่ล่ะ โอ้เราใส่ผาน้ำตัวนี้ งูงูงู งูงูปลา มีปลาบ่ครับเบิ่งก็ ไม่มี ฝุ่นครับ ข้าวบักแตงกินกันนะ ข้าวบักแตงกินก่อนนะครับพี่น้อง น้อยใดน้อยใดมันจะสุกบ้างหัน น้อยนี่น้อยนี่ น้อยใดก็มือแห้ง น้อยนี่น้อยนี่มือแห้ง เย้ โอ้โห ขาวจังยังเลยพี่น้อง ลองอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ เสียดายอ่ะ กินซ้ำนี่ล่ะ กินซ้ำนี่ล่ะ แตงโมครับพี่น้องกินแตงโม อุ้ยเหี่ยซ้ำ แตงโมกับขาวขาว มันสุกมันเหี่ยว ลองอีกหน่อยหนึ่งก็ดู เป็นไง ทุบใส่ อืม เออหน่อยนี่แดงกออยู่หน่อยนี่ อ่ะ กะ บ่ได้สุกปานใดดอกครับเบิ่งจากในแล้วในสีขาวอยู่ อืม น้ำหลายครับ กินพอได้ก็หายน้ำ น้ำหลายครับอีเดียว อืมปลากินซะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อืม